ช่อง ZN AUTO STRIKE ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ในตำนาน CVN 65 ที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ USS Enterprise ซึ่งแม้ว่าเรือลำนี้จะปลดประจำการไปแล้ว แต่ในปี 2025 ก็ยังคงเป็นเรือที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์ทางทะเล ด้วยความยิ่งใหญ่ในด้านเทคโนโลยี การออกแบบและบทบาททางทหารที่ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับกองทัพเรือทั่วโลก การรีวิวครั้งนี้จะเจาะลึกถึงสเปคที่สำคัญ สมรรถนะและคุณสมบัติเด่นของ CVN 65 ที่ทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้กลายเป็นตำนาน CVN 65 หรือ USS Enterprise เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกและเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมด้านการทหารที่ก้าวกระโดดเมื่อครั้งถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็น ด้วยขนาดมหึมาที่มีระวางขับน้ำกว่า 90,000 ตัน เรือมีความยาวประมาณ 342 เมตร กว้างสุด 78 เมตร และสูงเกือบเท่าตึกสูงหลายชั้น โครงสร้างถูกออกแบบให้รองรับการปฏิบัติการเครื่องบินรบจำนวนมากบนดาดฟ้าบินที่กว้างใหญ่ พร้อมด้วยระบบควบคุมการจราจรทางอากาศและอุปกรณ์สำหรับการส่งกำลังสนับสนุนเต็มรูปแบบ ในด้านพลังงานเรือ CVN 65 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ถึง 8 เครื่อง ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่ารุ่นใหม่ในปัจจุบัน แม้ว่าเทคโนโลยีจะมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยมากขึ้น แต่พลังงานมหาศาลจากเครื่องปฏิกรณ์เหล่านี้ทำให้เรือสามารถเดินทางได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงได้นานถึง 20 ปี การออกแบบเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรือสามารถอยู่ในทะเลได้ต่อเนื่องนานหลายเดือน แต่ยังทำให้มีความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีสูงในการปฏิบัติการทั่วโลก ในด้านสมรรถนะ CVN 65 สามารถบรรทุกเครื่องบินรบได้มากกว่า 90 ลำ ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่โจมตี F-14 Tomcat ไปจนถึงเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า E-2 Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์หลายประเภทดาดฟ้าบินขนาดใหญ่พร้อมระบบเครื่องยิงไอน้ำช่วยให้การปล่อยเครื่องบินทำได้รวดเร็วและปลอดภัย ขณะเดียวกันระบบเชือกจับก็ช่วยให้เครื่องบินลงจอดได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง คุณสมบัติที่ทำให้ CVN 65 โดดเด่นคือการออกแบบเกาะเรือที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมเรดาร์และเสาอากาศหลากหลายชนิดซึ่งในยุคสมัยนั้นถือว่าล้ำสมัยมาก ระบบควบคุมและสื่อสารได้รับการพัฒนาให้มีเสถียรภาพ สามารถเชื่อมโยงกับกองกำลังร่วมได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเอง เช่นขีปนาวุธพิสัยใกล้ปืนกลอัตโนมัติและระบบต่อต้านอากาศยานขั้นพื้นฐานที่ช่วยป้องกันภัยคุกคามจากเรือดำน้ำหรือขีปนาวุธ แม้ว่า CVN 65 จะสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ 1960 แต่ก็ยังมีการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการใช้งาน เช่นการเปลี่ยนแปลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ การติดตั้งอาวุธใหม่การปรับปรุงเครื่องมือควบคุมการบิน และการเสริมความแข็งแรงของดาดฟ้า สิ่งเหล่านี้ทำให้เรือยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทัดเทียมกับเรือรุ่นใหม่ในหลายภารกิจ ในด้านประวัติการรบ CVN 65 ได้เข้าร่วมในหลายสงครามและการปฏิบัติการสำคัญ เช่นสงครามเวียดนามสงครามอ่าวเปอร์เซียรวมถึงปฏิบัติการในอัฟกานิสถานและอิรัก ความสามารถในการบรรทุกเครื่องบินจำนวนมาก และการสนับสนุนทางอากาศในระยะยาวทำให้เรือลำนี้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน การออกแบบ CVN 65 ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นต่อมา โดยเฉพาะตระกูลนิมิตคลาสที่เน้นประสิทธิภาพและความทันสมัย แต่ถึงอย่างนั้น CVN 65 ก็ยังคงถูกยกย่องว่าเป็นต้นแบบเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ที่สร้างมาตรฐานให้กับอนาคตของกองทัพเรือทั่วโลก เมื่อมองในปี 2025 แม้ว่าเรือจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อีกต่อไป แต่ CVN 65 ก็ยังคงเป็นตัวแทนแห่งความภาคภูมิใจของนวัตกรรมทางทหารและการออกแบบเรือที่ก้าวล้ำยุค การศึกษารายละเอียดสเปคและคุณสมบัติของเรือลำนี้ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมกองทัพเรือสหรัฐจึงสามารถครองความเหนือกว่าทางทะเลได้ยาวนานกว่า 50 ปี การรีวิวในวันนี้ตั้งใจที่จะให้ภาพรวมที่ชัดเจนเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของ CVN 65 ไม่ว่าจะเป็นขนาดพลังงานสมรรถนะการบินระบบควบคุม และการป้องกันรวมถึงบทบาทในประวัติศาสตร์สงคราม ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงคุณค่าทางเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่ไม่สามารถลืมเลือนได้ และถ้าคุณชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ZN AUTO STRIKE เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์ทางทะเลเทคโนโลยีทางทหารและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเรือรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจ เรามีอีกหลายเรื่องราวที่รอคุณอยู่